เอาเลยนะ
ครับ
แซ่บบ่โอ้อร่อยไหมคุณ
อื ม
<laughs> ผมก็ลืมข่าว
อ๋อ
เพราะว่าส่วนมากผมสิพูดแต่ภาษาอีสานนะ
อ๋อ
ที่กำแพงเพชรก็ฟังออกเลยเนาะภาษาอีสานออกแต่ว่าพูดไม่ได้แค่นั้นเอง
ฟังออกฟังออก อ่า
เพราะว่ากำแพงเพชรบางทีเขาก็มีพูดอีสานก็มีเยอะเหมือนบ่
ใช่ใช่มีมีเยอะเลยแหละเพราะว่า
พอดี
คนอีสานมันก็ไปอยู่เยอะ
อยู่เยอะอยู่เยอะพอดีเราเรามีโอกาสได้มาเจอกันคุยกันเฉยๆหรอกไม่มีอะไร
อ่า อ่า อ่าอืม
อยู่กินข้าวกันนี่แหละคุยกันธรรมดา
เนี่ยอ่ากินข้าวอยู่สระบุรีวันเนี้ย
อืมไม่มีแก๊กด้วย
อ่า
ไม่มีเล่นมุกเล่นอะไร
ใช่ไม่มีคุยคุยกันปกติ
ปกติ อืม
อืมก็ ก็ดีใจอ่ะที่ว่าได้มาเจอ
ครับ ครับ
เดี๋ยวพี่พี่คนคนคนพันลาว
คนพาลาว เมื่อก่อนนี้ผมอยู่กับซูเปอร์โจ๊ก
อ่า ใช่
เอออยู่กับรุ่นจุ๋มจิ๋มรุ่นนู่นเลย
เนี่ยคงจะ คงจะจำกันได้นะครับที่ผมฟูฟู
เออ เออตอนตอนนั้นผมมันดำตอนนี้ผมมันขาวแบบตามสไตล์สไตล์วัยรุ่น
หน่อยเนี่ยอันนี้อ่า ครับ ใช่ใช่
<laughs> ยุคใหม่
<laughs> เนี่ยว่าเสี่ยชัชก็ไม่ไม่น่าเชื่อได้มีโอกาสได้มาเจอเลยเนี่ยโอ้โห
<laughs> ครับผม รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
มีโอกาสรุ่นเดียวกันอายุ
เพื่อนกัน
อายุเดียวกัน
พศเดียวกันด้วยเกิดเกิดพร้อมกัน
ใช่ใช่อ่า
แต่ว่าพฤติกรรมก็อาจจะคล้ายคลึงกัน <laughs> เมื่อก่อนนี้เมื่อก่อนผมก็
เออ คล้ายคลึง เออรู้อยู่เออเออใช่
ก็ให้เราได้มาก็ให้ให้เหมือนกัน สุดท้ายโอเคก็ไม่เป็นไรแต่นี้เราเหมือนเราคิดแล้วล่ะ
อืม เสร็จแล้ว
พอแล้วเหมือนกับเหมือนกับชัดอ่ะ
ใช่เรา
ตอนนี้กูพอแล้ว
อายุบั้นปลายเราก็หวังเนาะหวังว่ามีคนจริงใจใช่ไหม
ไม่รู้ไม่รู้ว่าวันไหนวันพรุ่งวันอะไรก็ไม่รู้เราอายุป่านนี้แล้วไม่มีแต่
อันนี้เออใช่อืม ใช่
ไม่รู้สิ
อืม
มันจะเกิดขึ้นกับวันข้างหน้าเราไม่รู้เนาะ
เออใช่เราไม่ได้หวังว่าจะเออไปตรงนู้นตรงนี้ก็เราหวังว่าคนมาดูแลด้วยเออ
เออก็ต้องคิดเหมือนกันนะ
อาจอาจ อาจจะเป็น
หาคนมาดูแลในชีวิตบั้นปลาย
ใช่อะไอไออาจจะเป็นเด็กหน่อยก็เขาถ้าเต็มใจเราก็ เราก็โอเค
เดี๋ยวนี้เนี่ยเฮ้ยเด็กมากก็ไม่ดู
ใช่มันก็
มีแต่เปลืองตังค์
ก็เปลืองอยู่แล้วล่ะ
ต้องแบบไล่ๆกันหน่อยสักเลขสี่ขึ้น
ไม่ค่อยจริงใจ
เลขสี่ขึ้นไปดีกว่า
อ่า
เลขสี่เลขเลขสี่ต้นๆเนี่ยโอเคอยู่แต่ถ้าเลขสองเนี่ย
อืม อืม
โอ้เปลือง
เออเปลืองเปลืองเลย
เปลืองเอาไปแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเนาะนี่คุยกับเสี่ยชัช
คุยกันเปิดเปิดอกเปิดอก
สายเปรย์ เปิดอกคุยกัน
ครับ
ครับผม
โอเคครับ
บาย
<laughs>
เปี้ยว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 